วัสดีนะครับ สวัสดียามค่ำคืน อากาศหนาวๆ ยามกันอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ ก็จะมาตอบคำถามนะครับ ของน้องชายท่านหนึ่งนะครับผม น้องก็ถามมาว่านะครับ มีดคมนะครับ แต่ว่ากรีดรู้สึกว่าต้านมือนะครับ เกี่ยวกันไหมนะครับ เป็นเพราะว่าน้องเขาแต่งเดือยยาวนะครับ เดือยยาวนะครับ เป็นเพราะเวลาการกรีดการซอยนะครับ เดือยจะไปค้ำเปลือกยาง ทำให้เราต้องกดนะครับ ทำให้เดือยมันจิกเข้าไปลึก บวกกับเรากดด้วยนะครับ เดือยยาวเดือยสั้นไม่เกี่ยวนะครับ สำหรับผม ถ้าว่าเป็นมีดใหม่นะครับ แต่ว่ากรีดแล้วมันรู้สึกต้านมือนะครับ น้องลองซูมด้านนอกอีกสักนิดนะครับ ซูมไปด้านนอกนะครับ ซูมนี่หมายถึงว่า ไม่ใช่ว่ายกหินซูมถูลงมาไปแบบนี้นะครับ ถูยกหินขึ้นสักนิดนะครับ ยกแค่ให้คมมันโค้งๆ สักนิดนะครับ พอมีดใหม่บางเล่มนะครับ ที่เราแต่งนะครับผม ไม่ว่ามีดใหม่มีดเก่านะครับ ถ้าเราแต่งตรงนี้นะครับ มีดมันเสมอ เสมอเยอะๆ เยอะๆ นะครับ นี่ก็แล้วแต่ความชอบนะครับ แต่นี่ผมมาแบ่งปันให้น้องเขาดูนะครับ บอกเทคนิคนะครับ เล็กๆ น้อยๆ นะครับ เพราะถ้ามีดมันด้านหลังตรงนี้นะครับ มันตรงเกินนะครับ พอเรากรีดนะครับ มีดมันจะกดเปลือกยางนะครับ กดเปลือกยาง มีดเกาะหน้ายางนั่นแหละครับ แต่บางท่านก็อาจจะชอบนะครับ แต่นี่น้องก็ขอมานะครับ เพราะว่าอาจจะไม่เกี่ยวกับว่า เพราะว่าเดือยยาวนะครับ เพราะว่าเดือยยาว เดือยยาวกรีดง่ายก็มีนะครับ แต่น่าจะเป็นเพราะว่าด้านหลังนี้มันเสมอเกินไปนะครับ ด้านหลังส่วนคมส่วนนี้นะครับ น้องลองลูบนะครับ ลูบกับหินลับหินละเอียดนะครับ ลูบซูมสักนิดนะครับ แต่อย่าซูมมาเยอะนะครับ เพราะว่ามีดมันจะลื่น มันจะกรีดไม่เข้านะครับ ยกแค่เพียงเล็กน้อยพอนะครับ เพราะว่าถ้าเราไม่ซูมด้านนอกสักนิด บางครั้งมีดมันกดเปลือกยางเกินนะครับ ทำให้กรีดต้านมือนะครับ กรีดเปลือกแข็งๆ นะครับ เพราะมีดมันจะกดเปลือกยางเข้าไปลึกนะครับ กดเปลือกยางเข้าไปลึก อันนี้แค่มาแนะนำเล็กๆ น้อยๆ นะครับผม ซุ่มเฉพาะปลายคมนะครับ ปลายคม ส่วนด้านในนี่จะซุ่มหรือว่าไม่ซุ่มก็ได้นะครับ ซุ่มหรือว่าไม่ซุ่มก็ได้นะครับ แต่ถ้ามีดมันรู้สึกว่ากรีดต้านมือนะครับ ก็นะครับ ให้ซุ่มด้านหลังสักนิดนะครับ ซุ่มแค่เพียงนิดเดียวก็พอนะครับ นี่ผมย้ำเลยนะครับ นิดเดียวก็พอนะครับ เพราะว่าถ้าซุ่มมากนะครับ มีดจะลื่นกรีดไม่เข้านะครับ ครับก็คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนนะครับผม ขอบคุณมากครับที่เข้ามารับชม